พระเอกดังสารภาพไม่กล้าคุยนางเอกคู่จิ้น สุดท้ายฟ้าลิขิตคบกัน 11 ปีแล้ว อีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ มีโมเมนต์สวีทให้เห็นอยู่เรื่อยๆ สำหรับญาญ่า อุรัสยา เซเปอร์บัน และณเดชน์ คูกิมิยะ หลายคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าพวกเขาคบกันมานานมากแล้ว บ้างก็ยังถามกันว่าเขาคบกันจริงๆหรอหรือคู่จิ้น ล่าสุดณเดชน์ได้เปิดใจเล่าเส้นทางความรักผ่านรายการแชร์โลมา EP 100 ทางช่อง YouTube ของนิกกี้ณฉัตร บางช่วงบางตอนนิกกี้ถามว่าสเปคผู้หญิงจริงๆ คือแบบไหน ณเดชน์บอกว่าสเปคจริงๆเลยนะพี่ ก็แบบที่เป็นแฟนอยู่ทุกวันนี้ ถามว่าเจอครั้งแรกชอบเลยไหม เจอครั้งแรกยังไม่ชอบ รู้ว่าเป็นฝรั่งก็ไม่กล้าคุย หมายถึงไม่กล้ามีปฏิสัมพันธ์แบบการเป็นเพื่อนร่วมงานมากนัก เราไม่ค่อยคล่องภาษาอังกฤษ เจอครั้งแรกไม่ได้ใจเต้น ไม่ได้คิดอะไรกับเขาเลย นิกกี้เสริมบอกต่อว่าน้องรู้ไหมว่าคู่น้องพี่กว่าจะรู้ว่าเป็นแฟนกันนานมากนะ พี่คิดตลอดว่าณเดชน์ญาญ่าเป็นแฟนกันเปล่า ณเดชน์บอกบางคนยังไม่เชื่อเลย เราก็เก็บอะนะ 11 ปี ที่รู้สึกว่าเราเริ่มคบกันอะประมาณนี้ ก่อนเริ่มคุยกัน เริ่มคบกันก็ประมาณ 11 ปี